สวัสดียามเช้ากับแสงแดดอ่อนๆจ้า วันนี้ก็รดผักเสร็จแล้วก็ มาทักทายพี่ๆน้องๆ เหมือนเดิม กับพืชผักสวนครัว ที่เราปลูกไว้กินไว้ ใช้ ดอกไม้สวยๆข้างรั้ว มีรั้วกินได้ด้วย อันนี้คือดอกอัญชัน จะเป็นยาระบายนะ มีประโยชน์มากมายด้วยกัน เก็บเม็ดไปเพาะแล้วว่าจะไปปลูกอยู่หลังบ้าน เพราะว่าตรงนี้จะอยู่กับรั้วเนาะ บางทีรั้วไม่แข็งแรงแล้วเขาจะพัง รถไฟก็มา ปลูกไว้เพื่อสวยงาม ชีวิตคนเราบางครั้งก็ สวยงามบ้าง สุขบ้างทุกข์บ้าง คละเคล้ากันไป มีสุขก็ต้องมีทุกข์ มียิ้มก็ต้องมีร้องไห้เหมือนกัน อันนี้คือ จะให้ดูดอก เสียงรถไฟมาแล้ว รถไฟมาเก้าโมงสิบกว่านาที สิบเจ็ดนาที เก้าโมงเท่าไหร่นะ เก้าโมงเจ็ดนาที รถไฟมา บรรยากาศดีมากๆ สิบสี่องศา รถไฟ อันนี้รถไฟอุบลกรุงเทพ รถว่างมากๆเลย ช่วงนี้รถจะว่าง ช่วงเทศกาลรถไฟเต็มมากเลย ยืน <laughs> ยืนจนถึงบ้านแหละ <laughs> สวยงาม บรรยากาศดีต้องอากาศหนาวๆผักจะสวยงามมาก ผักจะงาม เราจะปลูกง่าย อันนี้ก็จะลงทุนไม่มาก การที่เราลงทุนเนาะบางอย่างก็ไม่ต้องยิ่งใหญ่เสมอ ไม่ต้องลงทุนเยอะ ทุกการชีวิตต้องมีการลงทุน ไม่ลงทุนด้วยเงินก็ลงทุนด้วยแรงเนาะ จะมี การที่ลงทุนด้วยเงิน เราลงทุนมากบางครั้งก็ไม่สมที่เราไม่สมหวังดังที่เราปรารถนา บางทีลงทุนน้อยแต่เราสมหวังปรารถนาที่ปรารถนาจะได้มาก็มีเยอะ สิ่งต่างๆมันอยู่ที่ตัวเรา และก็โอกาส บรรยากาศดีมากๆ พาพี่ๆน้องๆมาชมกุหลาบสวยๆ อันนี้เขากำลังจะบานแล้ว สวยงามมาก ให้ดูแล้วก็ดูอีก ไม่รู้จะไปไหนเนาะเดินเข้าสวนเราก็ดูแบบนี้ อันนี้ดอกกุหลาบดอกใหญ่ จะไม่ทิ้งเขานะ เพราะว่าจะเอาเขาไปทอดกรอบจะอร่อย แต่ว่าให้เขาบานสักนิดนึง อาจจะเป็นตอนเย็น จะทอดกรอบให้กิน <laughs> สวย ทอดกรอบการที่จะทอดดอกกุหลาบ ก็ต้องศึกษาก่อนนะคะ เพราะว่าบางครั้งเขาบางคนก็จะแพ้เนาะ บางคนก็จะมีอะไรต่างๆที่ไม่ ไม่สมดุลกับร่างกาย เราต้องศึกษาก่อน การที่เราทดลองหรือศึกษาการจะทำให้เราเข้าใจง่ายแล้วก็รู้การเราใช้ในสิ่งต่างๆ เหมือนอันนี้ <laughs> โอ้ย เหมือนทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้เราก็ทดลองนะ ทุกอย่างเราต้องทดลอง อันนี้เราทดลองมาสองครั้งแล้ว ครั้งแรกก็จะเป็นสีขาวแบบนี้ ครั้งที่สองนี่ทำเอาเอาอันนี้ไปเทใส่กะละมังเนาะ ไปเทใส่กะละมังรวมกันแล้วก็ผสมใหม่ มาสมผสมใหม่แล้วก็มาเอาใส่ขวดมาวางไว้แบบนี้ แล้วก็เขย่าทุกวัน อันนี้คืออันนี้ไม่ได้ผสม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่พี่ๆเขาแนะนำเนาะว่าจะไม่ไม่ไม่แน่นอนการที่จะเป็นสีสีแดงหรือสีอย่างอื่น จะไม่แน่นอนไม่เจาะจง จะเป็นหลายๆสี แต่ที่ตั้งใจน่ะอยากให้เขาเป็นสีแดงแต่มันไม่เป็น <laughs> โอ้ยคือทำแบบไหนก็ขอก็ก็เป็นแบบนั้น ไม่เป็นไร ถ้าไม่สำเร็จก็ ที่ที่พี่ๆเขาแนะนำว่าถ้าไม่สำเร็จก็สีน้ำสีขาวๆนี้ก็เอาไปผสมกับน้ำรดต้นไม้ได้ไม่เป็นไร อันนี้คือพี่ๆเขาแนะนำมา การที่ทดลองอะไรสักอย่างเนาะถ้าไม่เป็นผลสำเร็จเราก็ทำไปเรื่อยๆแค่ว่าเราตั้งใจว่า เดี๋ยวใช้อันนี้แล้วว่าจะจะทำอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าจะเป็นผลสำเร็จไหม ก็คอยดูตอนต่อไป อันนี้คิดว่าคงไม่เป็นแล้วแหละ ก็คงจะไปผสมน้ำรดต้นไม้ ไปจะทดลองใหม่ การทดลองก็ไม่เสียหลายนะ ไม่เสียหายอะไร เพราะว่าเรา การที่เราทำอะไรสักอย่างเราต้องทดลองแล้วก็ทำจนให้มันได้อะ ไม่ต้องไปท้อ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันต้องทดสอบทดลองก่อนถึงจะได้มาอย่างภาคภูมิใจแล้วก็สำเร็จที่เราต้องการ อันนี้คือตั้งใจว่าอยากให้เขาเป็นน้ำสีแดงแต่เขาไม่เป็น <laughs> ก็เอาแค่นี้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเอาไปรดต้นไม้ได้ ยังไม่เปิดฝานะ เดี๋ยวค่อยมาเปิดเพราะว่ามือไม่ มือจับโทรศัพท์อยู่ อันนี้คือยังไม่สำเร็จในการที่เป็น อะไรล่ะ สังเคราะห์แสงเขาเรียกอะไร จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะ ยังไม่เป็น ถือว่ายังไม่สำเร็จ ปีนี้ปีนี้มะม่วงดกมากๆ ดอกดกมาก ออกดอก พืชผักต่างๆ จะไม่ใช้ปุ๋ยนะ จะใช้ปุ๋ยใส่แต่ว่าแต่ดอกอะไรต่อดอกกุหลาบ จะมีปุ๋ยใส่ อันนี้ใส่ปุ๋ย เขาเรียกอะไรนะ ขี้วัว แล้วก็เอาถ่านมาใส่ แล้วก็รดด้วยน้ำฮอร์โมน ฮอร์โมน พวกจำพวกไข่หรือนม ที่ทำตามต่างๆที่ดูมา ใช้มันก็ได้ผลนะ ผักไม่ต้องไปใส่ปุ๋ย รดด้วยฮอร์โมนเขาก็งาม ดูพืชผักผลไม้ต่างๆ อันนี้ตามฤดูกาล ดอกเขากำติดมากเลย การที่ทำอะไรสักอย่างเนาะเป็นผลสำเร็จเราก็ภูมิใจแบบนี้แหละ ถึงจะไม่ได้เต็มที่แต่เราก็ ทำด้วยใจแล้วเขา ออกมา ดี สิ่งต่างๆก็ ทำให้เรา ภูมิใจเสมอ อันนี้คือต้นทุเรียน ที่เขากำลังจะแห้งเหี่ยว พอพอรู้รู้ว่าเขาบอกสูตรอันนั้นมาเนาะที่ว่า เอาเปลือกกล้วยแช่กับ แช่กับอะไรอะ น้ำซาวข้าวมาลด แล้วก็จะได้ น้ำขี้เถ้า มาลดทุกทุกอาทิตย์ เขาแตกยอด มาอย่างดีเลยไม่รู้ว่าเขาจะเจริญเติบโตได้ขนาดไหนนะ ลองทดสอบดู การที่การทดสอบทดลองก็ไม่เสียหายเราก็ทดลองได้ ถ้าเขาไม่อยู่ด้วยก็ปล่อยเขาไปนี่ก็ไม่ไม่ไม่ปลูกอีกแล้ว <laughs> ทุเรียนปลูกมามากมากจริงๆนี่เห็นไหมเขาแตกยอดดีมากๆเลย ที่เอา เอาน้ำขี้เถ้าลด แตกยอดงามมาก เพราะว่าเป็นเป็น เป็นน้ำที่ทำให้เขาแตกยอดแล้วเขาจะไม่มีเชื้อรา น้ำขี้เถ้า อันนี้คือแค่ แค่ให้ให้ได้ดูว่าว่าการที่เราทำแล้วมาลดแบบนี้น่ะต้นอันนี้งอกงามเป็นแตกยอดดีมากๆเนี่ย สังเกตได้เลย แต่ก่อนน่ะจะแห้งแห้งมากๆด้วย อันนี้คือการทดสอบ ทำทุกอย่างที่จะให้เขาแตกยอดดีๆก็เป็นผลสำเร็จนะ ถ้าใครอยากรู้อะไรก็ศึกษาเอา แค่นี้ก่อนนะคะคุยมามากแล้วสวัสดีมีความสุขค่ะ <laughs> พืชผักสวนครัว สวยงามมากวันนี้ได้ดูรถไฟด้วย